สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะบทที่ 2 เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของการถ่ายภาพนะคะ
ค่ะ ซึ่งบทนี้นะคะจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ
หลักการทำงานของกล้องถ่ายภาพ คือ การที่แสงสะท้อนจากวัตถุเดินทางเป็นเส้นตรงผ่านช่องเล็กๆ ของกล่องสี่เหลี่ยม เกิดภาพของวัตถุบนฉากรองรับด้านตรง เป็นภาพหัวกลับ อันเป็นหลักการของการสร้างกล้องรูเข็มในสมัยโบราณปัจจุบัน
กล้องถ่ายภาพได้พัฒนามาโดยลำดับ เช่น มีการนำเอาเลนส์นูนไปติดตั้งที่ช่องรับแสงที่มีขนาดเล็ก เพื่อช่วยรวมแสงให้เข้าไปในตัวกล้องให้มากขึ้น ทางด้านตรงกันข้ามของเลนส์เป็นตำแหน่งที่ตั้งวัสดุไวแสงหรือฟิล์ม สามารถปรับตัวเลนส์เพื่อให้เกิดภาพที่ชัดเจนบนฟิล์มได้ มีการติดตั้งไดอะเฟรม ปรับให้เกิดช่องรับแสงขนาดต่างๆ รวมทั้งมีส่วนที่เรียกว่าชัตเตอร์ทำหน้าที่ควบคุมเวลาในการเปิดปิดม่าน เพื่อให้ปริมาณแสงตกกระทบกับฟิล์มตามความเหมาะสม และยังมีช่องเล็งภาพเพื่อช่วยในการจัดองค์ประกอบของภาพถ่ายให้เกิดความสวยงาม
ดวงตามนุษย์กับกล้องถ่ายภาพ ส่วนประกอบและการทำงานของดวงตามนุษย์กับกล้องถ่ายภาพ จะมีลักษณะคล้ายคลึงกัน โดยมีส่วนสำคัญแบ่งได้เป็นสองส่วน คือ 1. ส่วนที่สำคัญทำให้เกิดภาพ ทั้งดวงตาและกล้องถ่ายภาพ จะมีส่วนที่เป็นเลนส์ในดวงตาของมนุษย์ ก่อนที่แสงจะตกกระทบเลนส์ต้องผ่านชั้นของเยื่อ ที่เรียกว่า คอร์เนีย ทำหน้าที่ช่วยเลนส์ในการหักเหของแสง ให้ภาพตกลงบนจอพอดี เลนส์ของกล้องถ่ายภาพมีระบบกลไกเปิดปิด ให้แสงผ่านเข้าไป สั่งควบคุมเวลาด้วยชัตเตอร์ ส่วนดวงตาควบคุมด้วยหนังตา ในส่วนหนึ่งของเลนส์ถ่ายภาพจะมีไดอะเฟรม สามารถปรับให้เกิดช่องรับแสงขนาดต่างๆ เช่นเดียวกับดวงตาจะมีส่วนที่เรียกว่าม่านตา ตรงกลางของม่านตาจะมีช่องกลม เรียกรูม่านตา หรือ พิวพิล เป็นทางให้แสงผ่าน สามารถปรับให้มีขนาดต่างๆ โดยอัตโนมัติ เช่น ในที่ที่มีแสงสว่างมาก รูม่านตาจะปรับให้มีขนาดเล็ก ส่วนในที่ที่มีแสงสลัว รูม่านตาจะปรับให้มีขนาดกว้างขึ้น
และ 2 ส่วนที่ไวแสง ได้แก่ ส่วนที่เป็นฉากหลังในกล้องถ่ายภาพ จะเป็นตำแหน่งที่ตั้งวัสดุไวแสง ได้แก่ ฟิล์มส่วนในดวงตา ได้แก่ จอตา เป็นฉากรับภาพ เรียกว่าเรตินาทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานประสาท ประกอบด้วยเส้นประสาทไวต่อแสง และเชื่อมโยงไปยังส่วนที่ทำหน้าที่ในการรับความรู้สึกเกี่ยวกับการมองเห็น ทำให้ทราบถึงรูปร่าง ขนาด ลักษณะของพื้นผิว
ค่ะ
พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ